ยำปลากระป๋องพี่น้องมื้อนี้ยำปลากระป๋องนะฮะ พอดีเมียอยากกิน ยำปลากระป๋องให้กินเนี่ยฉันจัดให้เลยครับ โอ้ ยี่ห้อยังวะ ปลากระป๋องนี่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะพอดีเมื่อกี้หูขาดซ้ำไอ้ นะ หูขาดไม่ใช่ปัญหาครับ เรางัดได้ นะฮะ หูขาดไม่ใช่ปัญหา ปลากระป๋องนี้ยี่ห้อยังก็ได้นะพี่น้องนะแต่แต่มักนะครับเนาะ นี่แล้วก็เทเลย นะฮะ แต่ว่ายี่ห้อนี้มันจะ เข้มข้นกว่านะนะ เข้มข้นกว่ายี่ห้ออื่นนะฮะ นี่ โอ้ได้เยอะเว้ย นะฮะนี่ครับพี่น้อง ปลากระป๋อง ทีนี้เรามาเตรียมเครื่อง ต้นหอมครับซอยเลย ซอยซอยไป ตอนเนี่ยต้องมักเลยพี่น้อง มาตัวนี้ใส่ไปเลย นี่ ก็หอมแดง หอมแดง ยำปลากระป๋องต้องใช้เครื่องหลายๆมันแซ่บ หาปลากินซุมื้อก็กินปลากระป๋อง นี่ หอมแดงใส่เยอะเลย เป็นยาเลยครับพี่น้องเด้อหอมแดงแก้หวัดแก้ไอ นี่นะครับ แล้วก็พริก พริก ถ้ามักเผ็ดก็ใส่หลายๆเลยนี่ กินเผ็ดบ่ค่อยได้ช่วงนี้ สุดท้ายครับตะไคร้ โอ้ยแสบตา แสบตา ก็มะนาวครับ มะนาวสัก ซี่ครึ่งเนาะ อ่ะนี่ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย โอ้ย ยากครับ กับบ่าวโจว่าต้องพิธีรีตองพร้อม โอ้ย เครื่องเต็มจาน หนาวครับ ว้าว น้ำปลาครับ แล้วก็ผงชูรสผงชูรส จักหน่อย แล้วก็ คนครับ โคเลโคเล เนี่ยแค่ยำปลากระป๋องเนี่ย ก็น่ากินแล้วนะฮะยำมาใกล้ๆยำปลากระป๋องคาเขียงเลย ซิมก่อน อืม ใช่ได้เลย มาได้ไหม ได้การได้การ ที่นี่ ซิมไปแล้วเนาะ เอามา อืม ที่นี่ น้อง นี่เลย ซิมคำใหญ่ๆเลย ซิมคำ ซิมคำใหญ่ๆเลยเนาะ นี่ครับ อืม อืม ยำปลากระป๋อง แรงเนี่ย อืม สุดยอดพี่น้อง